สวัสดีครับเพื่อนช่าง กลับมาพบกับ เจ เอส ซี ทูล อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนช่าง วันนี้เราจะมาสาธิตการ learning ปั๊ม Common Rail ของตัว Titan นะครับ เวลาที่เพื่อนช่างเจอกับ ปัญหาเขาเรียกว่ารหัสนรกนะครับ ก็คือรหัส พี ศูนย์ศูนย์แปดเก้า นะครับ ซึ่งรหัสนี้แรงดันของปั๊ม Common Rail จะ สูงเกินเป้าหมายนะครับเนื่องจาก กล่องส่งพันไปหา เอส ซี วี หรือปั๊มนั้นผิดพลาดนะครับ ทำให้การทำงานของ เอส ซี วี และปั๊มนั้นผิดพลาดไปด้วยนะครับ ก็จะขึ้นรหัส พี ศูนย์ศูนย์แปดเก้า ขึ้น ซึ่งถ้าเราไม่มีเครื่องระดับโปรนะครับเราก็จะทำงานได้ลำบากก็ต้องให้เข้าศูนย์นะครับเพื่อที่จะมา learning กันนะครับ วันนี้เรามี Autobot วี สามสิบ นะครับ ซึ่งเป็นระบบสัมผัสนะครับหน้าจอคมชัดแบบ เอช ดี นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อนช่างก็จะสามารถ learning ในรหัสนี้ได้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องระดับโปรนะครับ มาดูวิธีการ learning กันนะครับเพื่อนช่างนะครับ ให้เรากดเปิดเครื่องที่ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ นะฮะเครื่องก็จะทำการโหลดข้อมูลของตัว แฟลชนะครับตัวโปรแกรมนะครับที่อยู่ใน Memory นะครับออกมา ตอนนี้เครื่องบูตหน้าจอตัวเองออกมาแล้วนะครับบูตโลโก้ วี สามสิบ ขึ้นมา ฮะตัวนี้ดูเวลานะครับการจับเวลานะครับตัวนี้กำลังทำการ search หาข้อมูลอยู่นะครับ ตัวนี้ทำทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ หน้าจอจะบูตออกมาแล้วนะครับเพื่อนช่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ diagnose นะครับวินิจฉัยเครื่องยนต์นะครับ self check นะครับเป็นการเช็คตัวเองว่ากล่องเราเสียหายไหมเวลาที่เราเชื่อมต่อกับรถไม่ได้นะครับ ตัวเครื่องเองเสียหายไหมหรือว่าสายเราเสียบไม่แน่นกันแน่นะครับ เวอร์ชันเป็นการเช็คเวอร์ชันของกล่องนะครับ Setting เป็นการ Setting หน้าจอแสงสีเสียงนะครับ พี ซี Link เป็นการเชื่อมต่อไปที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์นะครับ Shutdown เป็นการปิดเครื่องนะครับ แต่ที่เราจะใช้งานก็คือเป็นตัว Diagnose นะครับ เป็นตัววินิจฉัยเครื่องยนต์นะครับจิ้มเข้าไปเลยครับเพื่อนช่างนะครับ พอจิ้มเข้ามาก็จะเจอหน้าจอของยุโรปนะครับอันนี้คือโชว์สถานะว่าเรากำลังทำยุโรปอยู่นะครับ ให้เรามาเลือกว่าเราจะเช็ครถประเภทไหนนะครับยุโรปเอเชียจีนนะครับอเมริกาหรือว่า Other นะครับแปลว่าอื่นๆนะครับรถที่ไม่ได้ระบุในนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเช็คไททันปี สองพันสิบเอ็ด อยู่นะครับให้เราเลือก ที่เอเชียนะครับ หาหายี่ห้อรถนะครับ อันนี้มิตซูนะเราเจอแล้วนะครับถ้าไม่เจอให้เรา next ไปที่เพจใหม่นะครับ next แปลว่าเลื่อนนะครับ พี จี แปลว่าเพจนะแปลว่าหน้านะครับกดเข้าไปมันก็จะไปหน้าใหม่นะครับ ถ้าขึ้นสีเทาๆอย่างนี้แสดงว่าสุดแล้วนะครับมาหน้าสุดแล้วให้เราย้อนกลับ ตัวนี้นะครับ กดย้อนกลับมานะครับ ก็จะเจอมิตซูนะฮะเข้ามิตซูเลยนะครับ กด Mitsu เข้าไปนี่เวอร์ชันของกล่องนะครับ ฮะเราก็กดโอเคเลยนะครับ เวอร์ชัน เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับกดโอเคเข้าไป นะฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับกล่องจะกำลังทำการประมวลผลอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังโหลดซอฟต์แวร์ของ Mitsu ขึ้นมานะครับ ยี่ห้ออื่นตัดทิ้งทั้งหมดนะครับตอนนี้กำลังโหลดข้อมูลของ Mitsu ทั้งหมดออกมาให้เรานะครับ ทุกโซนนะครับมันจะดาวน์โหลดออกมาทั้งหมด นะครับ มันถามแล้วว่าอยู่ประมาณไหนเนี่ยคุณจะเช็ครถประมาณไหนนะครับต่ำกว่าปีสองพันห้าไหมหรือว่า จากปีสองพันหกขึ้นมานะครับก็ให้เราเลือก ตัวนี้ตัวสูงนะครับขึ้นมาเลยครับ นะพอขึ้นมามันก็จะถามเราว่า จะสแกนแบบ ดั้งเดิมเลยไหมนะครับ Original นะครับ เมนู Standard ของรถหรือ Smart Select นะครับเข้าไปเลือก หารุ่นรถเองนะครับต้องรู้รุ่นรถ หรือว่าสแกนแบบ auto นะครับ มันจะสแกนทั้งหมดของรถยนต์นะครับให้เราเลือกแบบ Original นะครับแบบดั้งเดิมนะครับแบบ Standard ของรถนะครับ มันจะเลือกให้เราถามโซนว่ารถรุ่นนี้โซนผลิตที่ที่ไหนนะครับโซนยุโรปไหมหรือว่าโซนเอเชียนะครับหรือโซนญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออสเตรเลียนะครับ พวกนี้อเมริกาเหนือนะครับอเมริกาเหนือ ก็ให้เราเลือกโซนเอเชียเรานะครับคือโซนนี้นะฮะ นะครับ รายการผลิตของเอเชียเรานะครับโซนนี้นะฮะ ก็จะมาเจอรุ่นรถนะครับมาเจอรุ่นรถอันนี้หน้านี้จะมีรุ่นรถอยู่เท่านี้นะฮะหน้านี้นะครับ นะครับให้เรา next page นะครับ next แปลว่าไปที่หน้าใหม่นะครับ อันนี้อีกหน้าหนึ่งนะครับมีมีปาเจโร่มาแล้วนะครับ เรายังไม่เจอไททันนะฮะ next ไปอีกครับ เราเจอไททันแล้วและสตาร์ด้าแล้วนะครับเพื่อนช่างคือตัวนี้นะฮะนะครับ รุ่น เค เอ เค บี เนี่ยนะครับของบ้านเรา กดเข้าไปเลยครับ นี่คือปีของรถยนต์นะครับเพื่อนช่างนะฮะให้เราก็ลองสุ่มเลือกดูว่ามันเป็นปีอะไรกรณีที่เราไม่รู้นะครับถ้าเรารู้เราก็เลือกรถปีไปเลยครับ สองพันสิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือดูเครื่องยนต์นะครับลายผลิตของเครื่องยนต์นะครับ เค เอ สี่ ที เนี่ยนะครับของรุ่นนี้นะครับแล้วก็ไปดูนะครับที่แผ่นเพจของรถยนต์นะครับแต่รุ่นนี้คือรุ่น เค เอ สี่ ที เนี่ยเราก็เลือกเข้าไปนะครับ นะเป็นเครื่องประเภทไหนนะครับ สี่ ดี ห้าหก นะครับนะเครื่องรหัส สี่ ดี ห้าหก นะครับเราก็เลือก สี่ ดี ห้าหก ตัวบนนี้เลยก่อนเลยนะครับลองเข้าไปดู สี่ ดี ห้าหก ตัวบน เกียร์นะครับออโต้ไหมนะครับหรือ manual ห้าเกียร์นะครับเราก็เลือก manual ตัวนี้นะครับเกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะครับ ฮะ อันนี้จะเป็น รหัสตัวถังของเครื่องยนต์นะครับเราก็เลือกนะครับ ลองสุ่มเลือกรหัสตัวนี้ก่อนนะครับ นะฮะนี่คือรหัสตัวถังของของตัวนี้ ถ้าเราเลือกผิดมันก็เข้าได้นะครับรหัสตัวถังส่วนมากจะไม่ซีเรียสนะครับ ตัวนี้จะเข้ามาที่เครื่องยนต์นะครับ มิตซูเรียกเครื่องยนต์ตัวเองว่า เอ็ม พี ไอ จี ดี ไอ Diesel นะครับ ไม่ได้เรียกว่า Engine นะครับ มิตซูเรียกเครื่องยนต์ตัวเองว่าตัวนี้นะครับ Immobilizer นะครับ เอ บี เอส เอส อาร์ เอส ถุงลมนะครับ ระบบ e-tag ครับ รุ่นนี้นะครับ กล่องควบคุมประมวลผลกลางของรถยนต์นะครับ body ของรถยนต์นะครับ การล็อกไฟเลี้ยวต่างๆ คือใช้กล่อง e-tag คุมนะครับ ครับ Steering Angle Sensor นะครับ เป็นการจับ ปรับตั้งองศาพวงมาลัยไฟฟ้าของรถเก๋งนะครับ ตัวนี้นะฮะ ให้เราเลือกที่เครื่องยนต์นะครับ เพราะเราจะเข้าไป Learning Supply Pump มันนะครับ เราจะเข้าไป Supply Pump ให้เลือกที่ เอ็ม พี ไอ ตัดทุกระบบทิ้งนะฮะ เหลือแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนช่างจะอ่านโค้ด ก็ให้เข้าไปที่ self นะครับ diagnosis นะครับ แปลว่าวินิจฉัยตัวเองนะครับ วินิจฉัยเครื่องยนต์ นะครับ ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ วินิจฉัยเครื่องยนต์คือตัวนี้ลองเข้าไปอ่านดูนะครับ พอเข้ามาก็จะเหมือนกับเครื่องทั่วไปครับ read code นะครับ read fault code นะครับ read แปลว่าอ่านนะครับ fault แปลว่าข้อบกพร่อง code อ่านข้อบกพร่องรถยนต์ ตัวที่สองก็จะเป็น erase ดี ที ซี นะครับ ลบข้อบกพร่องรถยนต์ อ่านค่า feed frame นะครับ เป็นการบันทึกกล่องดำของรถยนต์นะครับ อันนี้จะเป็น feed frame Data ผ่าน โอ บี ดี ทู นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนช่างเข้าไปที่ read fault นะครับ ลองอ่านดูนะฮะ อ่านข้อบกพร่องของคันนี้ดูนะครับ ก็จะมีรหัสประจำตัวของมิตซูเขาเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการเชื่อมต่อ เอ เอส ซี กับ แคน ไม่ได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ ยู หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นการเชื่อมต่อกับกล่อง เกียร์ไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นโค้ดฝั่งของมิตซูทุกคันนะครับ ทีนี้เราก็ back กลับออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ back กลับ นะครับ back กลับอีกรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูที่อีกรอบหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์เข้าไปใหม่นะครับ อพอเข้ามาที่เครื่องยนต์เนี่ยเราจะไม่อ่านแล้วนะครับ อันนี้ Data Read เป็นการดู Data สด อันนี้จะเป็นการ Active Test นะครับ เป็นการ test เครื่องยนต์ การหยุดเครื่องยนต์ทีละสูบพวกนี้นะครับ การ test หารอยรั่วต่างๆ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับ Special Function นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Special Function นะครับ เราจะเข้ามาที่การ test นะการ Learning ต่างๆ ปีกผีเสื้อพวกนี้นะครับ การดู อี ซี ยู Information ข้อมูลของ อี ซี ยู นะครับ Information แปลว่าข้อมูลนะครับ ตัวนี้จะเป็นโค้ดต่างๆของรถยนต์นะครับ Provision นะครับ Provisional นะครับ เป็นการดูโค้ด ข้อบกพร่องที่มันเก็บไว้นะครับ อันนี้จะเป็นการ Initialization นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ Supply Pump นะครับ นะครับ คือตัวนี้นะฮะ Supply Pump ให้เราเข้าไปที่ตัวล่างสุดนะครับ นะครับ Initialization นะครับ เข้าไปเลยครับ เป็นการ Supply Pump ของรถรุ่นนี้นะครับ พอเราเข้ามาที่ Supply Pump มันก็จะบอกเรานะครับว่าตอนนี้นะครับเป็นการ Supply Pump Exchange นะครับ Service นะครับแปลว่าเวลาที่เราเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยน เอส ซี วี เนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่โหมดนี้คือโหมด Exchange Service นะครับเป็นการ Supply นะฮะก็ให้เรากดที่ตัวมันเข้าไปเลยนะครับ จิ้มเข้าลงไปเลยนะครับนะครับ Please waiting นะครับ รอสักครู่นะครับนะครับ มันบอกให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับตัวนี้รถผมกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เวลาที่เราจะ supply ปั๊มเนี่ย เราจะต้องทำการดับเครื่องยนต์นะครับ ให้เปิดสวิตช์ on ไว้นะครับนะครับให้ดับเครื่องนะครับ ผมจะทำการดับเครื่องยนต์นะครับ ผมเปิดสวิตช์ on นะครับ ตอนนี้นะครับ เปิดสวิตช์ on อยู่นะครับ จะเห็นว่า not นะครับ initializer นะครับ initialize นะครับ ตัวนี้จะยังไม่ได้มีการ supply ปั๊มเกิดขึ้นนะครับ รถคันนี้นะฮะ เราก็จะทำการ supply ปั๊มนะครับ อันนี้เป็นการปริ้นเอกสารออกไป อันนี้นะครับ execute นะครับ เป็นการดำเนินการนะครับ ตัวนี้ back กลับ ผมจะดำเนินการในการ supply ปั๊มนะฮะ ใช้เวลาไม่นาน โอเคครับ คุณต้องการที่จะ command นะครับคำสั่ง with นะครับ supply ปั๊มชัวร์หรือไม่นะครับเรายัวชัวร์นะครับ กดโอเค Please waiting นะครับ รอสักครู่นะครับจะสังเกตว่าเราทำการ supply ปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ข้อความจะขึ้นบอกว่า complete นะครับสำเร็จนะครับ คุณได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนช่างนะครับ ในการที่จะเราจะ supply ปั๊มของ Mitsu Titan อันนี้คือปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปีสูงแล้วนะครับ เครื่องรุ่นนี้ราคาไม่แรงนะครับ ผมกำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้เพื่อนช่างสนใจก็กิ้งกลางหาได้นะครับสำหรับวันนี้ เจ เอส ซี Tool ก็ขอขอบคุณเพื่อนช่างที่ติดตามการ Learning การ supply ปั๊มในรหัส ศูนย์ศูนย์แปดเก้า ของ Mitsu นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนช่าง สวัสดีครับ